ประกาศให้ใช้หลักเกณฑ์ ว PA สิ่งแรกที่ต้องสร้างความเข้าใจให้กับครู ว่าเอออันนี้มันสำคัญนะ ที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตาม โดยการฝึกอบรม ลงไปที่ชั้นเรียน ตั้งวง PLC ได้พูดถึงเรื่องของ PA หลายประเด็นครับที่เราได้พูดคุยจนจนทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ เราได้ทำความเข้าใจกันตั้งแต่แรก แล้วก็เขาก็เห็นข้อดีของการ ส่ง ว PA เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ เขาก็เห็นความชัดเจนและก็ความก้าวหน้าในการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพของเขา ก็ก็สามารถที่จะปรับแนวคิดตรงนี้เขาได้นะครับด้วยกระบวนการ PLC
เป็นผลให้คุณครูเราเนี่ยค่ะมีความกระตือรือร้นแล้วก็สร้างแนวปฏิบัติที่ดีในสองรอบปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะคุณครูเราก็ผ่านสิบคนจากเดิมที่จะไม่ทำแล้วผลงานก็คือมันยากจังเลยพอว PA เข้ามาท่านก็ให้ความรู้กับเราเป็นสิ่งที่ท่านพยายามที่จะขับเคลื่อน ให้คุณครูมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นผู้บริหารเนี่ยทักษะที่จำเป็นที่ที่เอามาใช้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือภาวะผู้นำ นำเขาสร้างความเข้าใจให้กับเขาในแต่ละเรื่อง อย่างที่สองก็คือเป็นผู้นำทางวิชาการ เพราะว่าว PA เนี่ยเป็นเรื่องของการยกระดับการศึกษา จะต้องแนะนำเขาได้ถูกต้องว่าตอนนี้จะต้อง จัดการศึกษาแบบไหน หลักสูตรเป็นยังไง วัดผลประเมินผลการเรียนการสอนเป็นยังไง
ผู้อำนวยการของเราก็มีการสนับสนุนให้ครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการสอนของตนเองอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ส่งผลให้พวกเรานั้นได้มีการเพิ่มวิทยาฐานะที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
เรื่องของ collective leadership เนี่ยมันเป็นการทำงานโดยใช้ไอเดียของคนอื่นมาร่วมในการทำงาน แชร์ไอเดียกัน ซึ่งมันเป็นการพัฒนาตนเองของครูแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันด้วย มันจะทำให้มีความแตกต่าง แล้วก็มีความร่วมมือเกิดเป็น แนวคิดที่มีส่วนร่วมในการทำงาน ทุกคนมีส่วนร่วมส่วนรับผิดชอบ เรียกว่ามีความสำคัญมากครับ กับคำนี้ นอกจากนั้นก็ยังต้องใช้ทักษะในการ สื่อสาร ทักษะการประสานงานรวมถึงการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ในการเข้าไปสังเกต ชั้นเรียนผมก็จะเข้าไปในโอกาสที่ว่างและก็บ่อยๆเพราะว่าจะทำให้เรารู้ เราทราบถึงความต้องการและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนของครูได้เห็นกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนเราก็แนะนำตรงนั้นได้เลยหรือดูว่าเออเขาขาดทรัพยากรอะไรเมื่อเราได้ให้คำแนะนำแบบนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาตนเองทำให้การเรียนการสอนตรงประเด็นตรงจุดมากขึ้นนั่นเองแล้วก็สร้างความมั่นใจเพิ่มพูนทักษะแนวทางการสอนของครู
ท่านผู้อำนวยการท่านจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ ท่านจะพูดเสมอว่าอยากให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเอง มีผลอย่างมากเลยนะคะ ก็คือว่าวิทยาลัยเราเราก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ปกครองจากชุมชน เป็นวิทยาลัยที่จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้เรียนเขามีงานรองรับ
การที่จะกำหนดข้อตกลงในการพัฒนางานร่วมกันเนี่ย นะเราต้องต้องมีแชร์วิชั่นกันก่อน ว่าทิศทางของวิทยาลัยเป็นแบบนี้นะน้องครูก็จะต้องสอดคล้องกับทิศทางของวิทยาลัยกำหนดเป้าหมายร่วมกันครูก็ดำเนินการตามข้อตกลงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการประเมินในรอบปี วัตถุประสงค์ของการประเมิน ว พี เอ เนี่ยนะครับเขาต้องการลดเอกสาร เขาต้องการลดแฟ้ม ต้องการให้ผู้บริหารเข้าไปเยี่ยมชั้นเรียนจริงๆก็ประเมินตามสภาพจริงสิ่งแรกที่ผมตั้งมั่นเลยว่าในการที่จะประเมิน พี เอ ของครูเนี่ยนะครับต้องไปประเมินที่ชั้นเรียนแล้วก็นั่งดูบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของครู ที่อยู่ในชั้นเรียนครูตั้งประเด็นท้าทายเป็นไปตามหลักสูตรไหมจดบันทึกแล้วก็คอมเมนต์ให้คำแนะนำ
ถ้าผู้บริหารมีความเข้าใจในส่วนของการประเมินวิทยาฐานะแบบ ว พี เอ นะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งให้ครูเราทุกคนสามารถที่จะเข้าใจคุณค่าของการพัฒนาตนเอง และก็เข้าใจถึงการประเมินในวิทยาฐานะในมาตรฐานตามวิทยาฐานะของครูแต่ละคน ซึ่งจะทำให้ครูได้เห็นคุณค่าว่าการทำวิทยาฐานะมันไม่ได้เพียงแค่ได้ในส่วนของวิทยาฐานะหรือได้รายได้ แต่ในส่วนของการเข้าใจในส่วนของการพัฒนาการเรียนการสอนเหล่านี้นะครับ มันสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปลงไปสู่เด็กได้เลยครับ
ครูไม่หลงทางไปทำอย่างอื่นครับแล้วก็โฟกัสไปที่การเรียนการสอนครูก็ได้จากการเรียนการสอนเต็มที่ ตามข้อตกลงในการพัฒนางานและก็ตามหลักสูตรที่เราจัดผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือผลลัพธ์ที่นักเรียนก็ได้รับความรู้และทักษะตามเป้าหมายของหลักสูตรแล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เกิดทักษะอย่างเดียว เอาทักษะที่ได้ไปสร้างเป็นนวัตกรรมเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อไปส่งมอบต่อให้กับชุมชนไปใช้งานก็เป็นการพัฒนาชุมชนด้วยกระบวนการใช้สิ่งประดิษฐ์หรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีที่เราสอนนักเรียนเกิดจากการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ส่งต่อไปถึงชุมชนได้
ท่านผอ.บริหารงานได้ดีมากค่ะ เพราะว่าจะได้เพิ่มกิจกรรมให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำเพิ่มค่ะ เราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เราสนใจค่ะ
อาจารย์สอนก็เข้าใจง่ายด้วยครับ เพราะว่าได้ลงมือทำการวิเคราะห์งานเอง การได้ทำงานเอง มันเพิ่มความรับผิดชอบให้เราด้วยครับ